แต่เขาอยู่ศรีสะเกษ
น้ำส้มที่ทำมาค่ะ
อ๋อครับ โอเคครับฝากสวัสดีด้วยครับขอบคุณนะครับอากาศเหมือนกันเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ระวังของตกครับ
ร่วงได้ยังไง
โอเค
สวัสดีค่ะพี่ทีม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จำกันได้ไหมเอ่ย
เจอกันที่ไหนครับ
โอ้เจอกันหลายที่เลย
อ๋อครับ
จำไม่ได้อ่ะอันนี้มีหนังสือมาฝากพี่ทีมนะ
อ่า อ๋อเหรอครับเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เป็นน่าจะตรงกับไลฟ์สไตล์พี่ทีมเป็นเรื่องสั้นๆนะคะแล้วก็แบบเป็นการบูลลี่หรืออะไรอย่างเงี้ยในโรงเรียน
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ ซากะโอเคดีเลยครับเรื่องสั้นอัน
ก็อันนี้ฝากน้องพี่ทีมด้วยค่ะไม่แน่ใจว่าน้องมีหรือยัง
อ๋อครับ ไม่มีครับ
โอเคเรื่องนี้ดีมากเป็นสอนเรื่องความตายก็ให้กับเด็กแบบ
อ๋อครับสอนเป็ดความตายและดอกทิวลิป
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่
ให้น้องเข้าใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
ง่ายๆนี่ค่ะ
ครับ โอเค ตกลงจะเฉลยไหมว่าเราเจอกันที่ไหน
เรตติ้ง เจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์เจอกันที่งานที่พารากอนเดอะสแตนดาร์ดโอ้มีคนถามว่าที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
จำได้
ชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร
ชื่อแป้งค่ะ
อ่ะคราวนี้จำได้แล้วครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนหนูก็เคยฝึกงานที่โรงงาน
เอาจริงแล้วป่ะเขาอยู่ที่ไหนล่ะ
พี่ทีมใช่แล้วเขาก็คลั่งพี่ทีมมากตั้งแต่สมัยเรียนเล่า
อ๋อเหรอ อ๋อที่มหาลัยอะไรครับ
ธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ทีม
ครับสวัสดีครับโชคดีครับแป้ง พี่สวัสดีครับ
นานๆจะได้เจอสักที
อ๋อครับ
มีสองคำถามเรื่องการป้องกันการคุกคามในพรรคกับ
ครับ ครับ
สนใจออกรายการ Daily Topic ไหมคะ
ครับ โอเคก็ตอนนี้เอาจริงเอาจังอย่างหนักเลยนะครับก็จะเพิ่มคณะกรรมการตรวจสอบที่เป็นคนนอกเลยไม่เอาคนในพรรคอย่างเดียว
คนนอกเลยนะคะ
คนนอกได้เลยนะครับแล้วก็จะ ไม่มีจะดำเนินการอาจจะทำงานล่วงหน้าเลยก็คือว่าถ้าเกิดมีใครร้องเรียนแล้วไม่มีมูลปุ๊บจะพักไว้ก่อน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าตรวจสอบก่อนมันใช้เวลาแต่ว่า
ไม่ได้ไล่ออกเลยเหรอคะ
ครับแต่ต้องดูว่ายังไงพักไว้ก่อนแล้วก็ตรวจสอบถ้าผิดจริงก็คือออก
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอแค่นี้ละค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมาก
ให้คุณอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่ค่ะไม่เป็นไรเซ็นได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
เขาอีกหลายคิวเลย
อ๋อเหรอครับครับ โอเคขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้าใจ <laughs> ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนรอนานครับขอบคุณนะครับ
ไม่พูดอะไรเลยค่ะ
อ๋อครับ
ขอบคุณคุณพิธาที่เป็นกำลังใจให้พวกเราตลอด
อ๋อด้วยความยินดีครับเช่นกันขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะพวกหนูอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ
ขอ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอด้วย ก่อนเลยนะคะ
ว้ายเละอ่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ ครับ
อามาจาก
สวัสดีครับอ๋อเหรอครับอย่างเนเธอร์แลนด์
เซ็นข้างหน้า
ครับ
อันนี้ให้ค่ะ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ Arctic Monkeys เหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
เป็น
เห็นมาจะมาเมืองไทยป่ะหรือว่าอะไรสักอย่าง
มาไปแล้วค่ะ
อ๋อมาไปแล้วใช่ไหมครับ
รบกวนเซลฟี่ให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับถูกใจมากเลย
ขออีกรูปหนึ่ง
มันเป็นปิ๊กจริงใช่ไหม
ขออีกรูปหนึ่ง
<laughs>
ไม่จริงค่ะเป็นจี้
อ๋อมันแค่ห้อยคอ อ๋อ
คุณทีมมาช่วยหนึ่งนะคะหนึ่งทำงานไม่ได้เลย ค่ะ
ยังไงครับ
ตอนนี้ตกงานแล้วก็หา
อ๋อครับครับ
งานแล้วก็ทำงานไม่ได้เลย
อ๋อครับครับ
ถ้าคุณพิมพ์ช่วยหนึ่งได้ช่วยหน่อย
อ๋อครับ
ที่บ้านลำบาก
อ๋อครับครับเป็นกำลังใจให้นะครับและถ้ายังไงเนี่ยมัน จะถามทางกรรมาธิการทางแรงงานให้ว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยเรื่องการช่วยคนหางานช่วงนี้มันไปถึงไหนยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เพราะว่าก็ได้ข่าวว่าตอนนี้มันก็มีคนที่หางานยากลำบากอยู่คือ บริษัทก็หางานหาแรงงานไม่ได้แต่คนที่อยากจะหางานก็หางานไม่ได้เช่นเดียวกันก็เดี๋ยวจะหาให้มัน mismatch ให้ mismatch อันนี้ให้มัน match มากขึ้นนะครับยังไงเดี๋ยวจะฝากพี่สุเทพกับพวกปีกแรงงานไว้แล้วกันครับผมโชคดีครับโชคดีครับ
ถ่ายรูปให้อาที มือผ่านเห็นไหมพาขี้สันมาเลย
สวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
มาจากเนเธอร์แลนด์เหรอครับ
ค่ะมาจากฮอลแลนด์นานแล้วค่ะ
เออ มาจากฮอลแลนด์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วจะกลับไปอีกไหมครับหรือว่า
ไม่กลับไม่กลับอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทย
อยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมเอออยู่เมืองไทยแล้ว โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่
ท่าน <laughs> อืม
โทษนะครับพี่
แล้ว
เออลายเด็ก พี่เตรียมขอหัวใจได้ไหมครับ
เอาเป็น นี้ใช่ไหมครับ
มีหัวใจดีกว่าหัวใจ
หัวใจนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตกลงเป็นหัวใจหรือเป็นโลโก้พรรคครับ ครับ โอเค ขอบคุณที่มานะครับขอโทษที่ให้รอนานครับเสียให้เรียบร้อยครับขอบคุณนะครับ
ขอเซ็นชื่อผมหน่อยนะชื่อตู่
คุณตู่ ต่อเต่า
อยากบอกน้อยชื่อตู่แล้วชื่อตู่จริง
ต่อเต่าสลูไม่เอกใช่ไหมครับอ่าครับ
ใช่ครับ เพราะคราวที่แล้วมาถ่ายรูปไม่เจอเขาหาเต็มเขาหาทั้งวงเลยครับ
อ่า อ๋อไม่หรอกครับ ชื่อนี้คนเยอะแยะครับ
พี่เตรียมขอเซลฟี่นิดนึงได้ไหมครับ
<laughs> อ่าครับ เดี๋ยวผมทำให้ครับ
เชิญนะครับ มา
ก็ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับคุณตู่ครับครับ